ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านคะ วันนี้เราก็มีเรื่องดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ การดำเนินชีวิตของเราทุกคนมักจะมีเรื่องที่ดีและไม่ดี ต่างเข้ามาให้เราได้ข้ามผ่านมันไป แต่บางครั้งเวลาที่ต้องเจอกับเรื่องราวแย่ๆในชีวิต มักจะหาทางออกไม่เจอ หวังพึ่งใครก็ไม่มีใครคอยช่วยเหลือ หรือสนับสนุนผลักดันเลย ดังนั้นการที่เราสะสมบุญติดตัวไว้ จะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตของเราพบเจอแต่ทางออกที่ดีในที่สุดค่ะ การทำบุญในทางพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงการให้เงินทอง หรือให้ทาน ทำบุญกับพระและวัดเท่านั้น บุญหมายถึงการกระทำความดี เป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ดังนั้น บุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดความเศร้าหมองที่เรียกว่ากิเลสให้ออกไปจากใจ บุญจะช่วยให้เราลดละเลิก ความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความมีจิตใจคับแคบ อันเป็นสาเหตุที่เกิดความทุกข์ และช่วยให้ใจเป็นอิสระ พร้อมจะก้าวไปสู่การทำคุณความดี ในขั้นต่อๆไป คนกากบาทกลางฝ่ามือ 3 บุญใหญ่ที่ควรทำ แล้วเห็นผลจริงในชาตินี้ คือ 1. บุญแรกคือ บุญจากการกตัญญู ผู้ที่มีคุณอันดับแรกในชีวิตของเรา คือพ่อแม่ ท่านคือผู้ที่มีบุญคุณกับเราอย่างมากมาย เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด และคอยดูแลเลี้ยงดูเรา ให้เราเกิดมาบนโลกใบนี้ ถึงแม้เราจะสำนึกในบุญคุณของท่านแล้วก็ตาม เราต้องตอบแทนบุญคุณท่าน ด้วย ตอบแทนอย่างดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ตามกำลังของตัวเราเอง พ่อแม่บางท่านอาจจะล่วงลับไปแล้ว แต่ท่านก็ยังคอยเฝ้าดูแลลูก คอยเป็นห่วง เป็นใย ไม่ไปไหน เป็นเทวดาคอยคุ้มครอง มันสร้างบุญอุทิศไปให้ท่าน ขอบุญจากท่าน ช่วยเรา นอกจากพระคุณของพ่อแม่แล้ว พระคุณของคนอื่นที่อยู่รอบกายเรา ที่คอยช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หากมีโอกาสควรตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นกันค่ะ 2. คนกากบาทกลางฝ่ามือ บุญที่สองคือ บุญของตนเองที่สร้างขึ้นในภพนี้ ทั้งจากทาน ศีล ภาวนา ทั้งสามช่องทางนี้ เป็นบุญใหญ่ที่จะพาเรารอด คนไม่มีบุญของตนเองนั้น ไม่มีทางพ้นไปได้ เราต้องมีฐานบุญของเราเอง ฐานไม่มีเงิน ก็อภัยทาน เมื่อมีบ้าง ก็ทำสลึง สองสลึง ด้วยจิตบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ผลบุญมากกว่าเงินพันล้าน ที่จิตไม่บริสุทธิ์ แม้จะอดอยาก ลำบากแค่ไหน อย่าผิดศีล ต้องอดทนอดกลั้น อย่าเพิ่มวิกฤตให้ตัวเอง เราต้องซ่อมและสร้างไปพร้อมกัน ฝึกสวดมนต์ ฝึกทำสมาธิภาวนา ระงับจิตใจที่ร้อนรุ่ม ฝึกให้เย็นลง ปลงให้ได้ อะไรที่เสียไปแล้ว ช่างมัน ไม่เคยทำให้ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ ได้ทุกวินาทีค่ะ 3. คนกากบาทกลางฝ่ามือ บุญสุดท้ายก็คือ บุญแห่งการให้อโหสิกรรม และขออโหสิกรรม การที่มีอะไรติดค้างกันไว้ ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ จะเป็นบ่วงที่คอยดึงเราไว้ ไม่ให้เดินหน้าไปไหน ไม่ให้พบเจอกับอะไร ปิดทางโชคลาภ ปิดทางความเจริญ คือเจ้ากรรมนายเวร คอยจองจำกันไว้ ไม่จบไม่สิ้น เป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามเอาไว้ด้วยกัน ดังนั้นควรปลดไหล่ซึ่งกันและกัน อย่าได้มีอะไรติดค้างต่อกันเลย เริ่มต้นง่ายด้วยตัวเราเอง เริ่มจากการให้อภัย อโหสิกรรมก่อน โปรดเชื่อฟังเรา แล้วไปขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตอยู่บนโลกเดียวกัน และที่อยู่คนละโลกกับเรา แล้วก็ตาม คำว่าบุญคือความดี เมื่อทำบ่อยเข้า ก็สั่งสมไว้มาก ก็จะมีกำลังและอานุภาพ กลายเป็นวาสนา เป็นบารมี ซึ่งโดยทั่วไป ว่าวาสนาบารมี การทำบุญมีมากมายหลายวิธี ทำได้หลายทาง อย่างที่รู้กันทั่วไปเช่น มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ซึ่งเรียกว่าให้ทาน หรือไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อน ด้วยกาย ด้วยวาจา ประพฤติปฏิบัติ สงบเรียบร้อยเป็นปกติชน เหมือนคนทั่วไป ที่เรียกว่ารักษาศีล หรือสำรวมจิตใจ ให้สงบนิ่ง บังคับควบคุมใจได้ ไม่ปล่อยให้ฟุ้งซ่าน คิดสิ่งที่ไม่ดีออกนอกเรื่องมากมาย ซึ่งเรียกว่าภาวนา บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ แข่งเรือ แข่งพาย แข่งกันได้ หากอยากมีบุญวาสนาดี บารมีมาก ให้หมั่นทำบุญสร้างกุศล คิดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้าหาตัว และคนที่เรารักอยู่เสมอ ไม่ได้อยู่ที่ที่คุณมีรถหรูเพียงใด แต่อยู่ที่ขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่มีบ้านมีเสียงหัวเราะหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่เหลือมรดกให้คุณหรือไม่ แต่อยู่ที่พ่อแม่แข็งแรงให้คุณดูแลปฏิบัติท่านหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คุณมีชีวิตคู่สวย หรือหล่อเพียงใด แต่อยู่ที่เขาและเธอเข้าใจคุณหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ลูกของคุณเรียนเก่ง ทำงานเก่งเพียงใด แต่อยู่ที่กตัญญูรู้คุณหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่คำหวานหู หรือเสียงปรบมือ เมื่อคุณมีเงินนั้นดังเพียงใด แต่อยู่ที่เมื่อคุณล้มลง ยังมีอีกหลายมือยื่นมาฉุดให้คุณลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งหรือไม่ เพราะฉะนั้นอย่าอวดว่ามีเงิน เพราะยามเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล มันไม่ต่างอะไรกับกระดาษ อย่าอวดในตำแหน่งหน้าที่ที่มีอยู่ เพราะวันใดที่คุณล้มป่วย ยังมีคนเป็นจำนวนมาก ที่ทั้งเก่งและเยี่ยมยอด รอเสียบตำแหน่งจากคุณ อย่าอวดรถยนต์ที่คุณขับ เพราะวันใดที่คุณจากไป กุญแจรถก็อยู่ในมือของคนอื่น อย่าอวดว่ามีบ้านหลังใหญ่โต วันที่คุณจากไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นของคนอื่น สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใจรู้ ใจได้สุข ความสุขของคนเราแตกต่างกัน บางคนได้ท่องเที่ยว เพราะมีเวลา มีเงิน ไม่มีใครให้พะวง บางคนชอบขี่จักรยาน ได้ออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่สวยงามที่ซ่อนเร้นอยู่รายทาง บางคนชอบเข้าวัดทำบุญ ภาวนา ทำจิตใจให้ใสสะอาด ดื่มด่ำในรสพระธรรม บางคนชอบทำสวน ปลูกพืชผัก เป็นงานอดิเรกที่แสนพิเศษ ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม อุทิศตนให้สาธารณกุศล ผู้ที่อุทิศตนให้กับประเทศชาติ เป็นบุคคลระดับมันสมอง เป็นทรัพยากรที่มีค่า การเลี้ยงดูหลาน เขาว่าแขนงแรงกว่ากิ่ง จริงนะ เป็นความสุขที่ได้ช่วยลูกสุดที่รัก และเฝ้าดูการเจริญเติบโตของเลือดเนื้อเชื้อไข การดูแลสามีภรรยาสุดที่รัก ประเสริฐนะ คนที่เคยร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันมา ทำให้รู้ว่า น้ำตาลไม่มีวันคลายรสหวาน บางคนได้ดูแลบุพการี โชคดีที่ได้ปฏิบัติพระอรหันต์ สุขที่ได้ทำเพื่อท่านก่อนสายเกิน สุขใครสุขมัน สุขในสิ่งที่ทำไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน บางคนสวรรค์อยู่ที่บ้าน แค่เอนกายมีเพลงเบาๆ เขาก็ว่าสุขแล้ว ชีวิตบั้นปลายแตกต่างกันไป เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และอย่าเอาใครมาเหมือนเรา ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ